ไหนอะยังมีอยู่ชิ้น ต้องขอโทษทีกิจจะไปไหนก็ได้ เออท่านต้องดูร้านด้วยนะ
ไม่ได้ขายค่ะ
ขายแค่วันเดียวนะ
ขายวันเดียวค่ะ ตลาดมีวันเดียว
ครับ
กล่องนี้สามขีดร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทนะครับผม
ต้องดูนะคะว่าคูปองสำหรับ
ต้องต้องเข้าใจกันนะครับท่านนักท่องเที่ยวครับ
สวัสดีครับตะลอนถ่ายคลิป YouTube ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดจีนชากเเง้วนะฮะ
ท่านไปซื้อสินค้าบางที ร้านค้านั้นเขาแจกคูป
อาจะพาทุกคนนะครับมา
แล้วโควต้าหมดแล้วก็คือหมดนะ
แนะนำนะครับร้านคอหมูย่างนะครับผม
ถ้าเขาไม่หมดเนี่ยเขาก็จะแจกเขาจะมอบคูปองให้เรา
นี่นะครับน่ากินมากครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็โอ้โหนะครับแม่ค้า หน้าตาน่ารักด้วยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะฮะว่าเขาขายยังไงนะครับผม นี่ครับ
ยินดีขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดี
นี่นะฮะคอหมูย่างสวัสดีครับผม
ครับผม
อันนี้เราขายชุดยังไงครับ
ขอให้โชคดี
ชุดละหกสิบบาทครับผมย่าง
หนึ่งชิ้นนะลูกเลือกเลยเลือกเลยลูกใกล้จะหมดแล้ว
ร้อนๆเลยนะฮะครับผมย่างเสร็จแล้วก็ขึ้นทางหน้าร้านเลยนะครับผม นี่ครับโอ้โหลูกค้าเยอะมากครับ
หมดแล้วหมดเลยนะ
อันนี้คือย่างไม่ทันใช่ไหมครับหน้าร้านนี่คือไม่มีโชว์เลยนะ
มาสมทบเป็นร่วมกิจกรรมวัน ครบรอบแปดปีของตลาดจีนบ้านหนองช่างแง้ว
ชุดละหกสิบบาทมีข้าวเหนียวไหมครับหรือว่าคอหมูย่างอย่างเดียว
จีนบ้านหนองชากเเง้วเรานะครับเราเดินทางมาครบแปดปีนะครับ
ครับผม อ่าจะเสียงดังนิดนึงนะฮะ
ติดโควิดแค่สองปีเศษนะครับ
ร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามกับ
ต่อวันนี้
เป็น บ่อ
ผู้ค้านะครับ
น้ำนะนี่ฮะตรงนี้นะครับผม
เขามอบของมาเป็น
จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าวันนี้ก็จะเป็น
สมนาคุณนะครับ
วันครบรอบแปดปีของตลาดจีนชากเเง้วด้วยนะครับ
จัดเรื่องในวัน กิจกรรมครบรอบแปดปีของเรานะครับ
นี่ครับคอหมูย่างร้านนี้นะฮะ
เราเปิดตลาดจีนมาตั้งแต่วันเสาร์ที่สองพฤษภาห้าแปดนะครับ พฤษภาห้าแปด นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้กี่ชุดครับเนี่ย
แลกแลกด้วยโอ้
อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นเป็นเป็นชิ้นค่ะ
สิบห้าใบนั่นแหละชุดเอาชุบกี่เผาไปเลยสิบห้า
ครับ
เราชุดขีดละหกสิบบาท
ใบ
ขีดละหกสิบบาทอ่าครับผม
อ่าอ่าไปไปแลกไปแลกเลยลูก
เกสอันนี้ของพี่
นี่ครับ
ของหลายๆใบไปแลกสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นครับ
หนึ่งอาทิตย์มีแค่วันเดียวนะครับ
สองใบไปทางฝั่งโน้นครับ
ถ้าเป็นวันอื่นเราทำอะไรครับได้ขายไหม
ไม่ได้ขายค่ะ
ขายแค่วันเดียวนะ
เออ
ขายวันเดียวค่ะ ตลาดมีวันเดียว
ครับโอ้โหนะครับ
ใบเดียวใบเดียวอยู่ตรงนี้หลายใบไปแลกฝั่งโน้นสินค้ามีราคาแพง
นี่เห็นลูกค้ามารุม หน้าร้านเยอะๆแบบนี้ไม่ได้แจกฟรีนะครับทุกคนมาซื้อนะฮะ พ่อค้าบอกย่างขึ้นไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีโชว์หน้าร้าน
เออ ร้านค้าเขาสำนาคุณมาให้เนื่องในวันครบรอบแปดปีได้เรามาจัดกิจกรรมนะครับมอบเป็นสมนาคุณ
ได้ครับนี่ครับ ตลาดที่นี่นะครับพ่อค้าแม่ค้าเขาจะแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์นะฮะเป็นใส่ชุดจีนสวยงามเลยนะครับ
นักท่องเที่ยวนะครับ
นี่
ใช่ใช่
เขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะฮะอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
เป็นน้ำจิ้มอะไรของเราอ่ะ
มันเป็นน้ำจิ้มซอสค่ะ
เป็นน้ำจิ้มซอสนะครับผม อ่า นี่ครับดู
หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นจะหมดแล้วครับหนึ่งชิ้นจะหมดแล้วครับ
อ่าดูแม่ค้าดูแม่ค้า หน้าตาน่ารักเลยนะครับ
เต้าหู้น้ำเต้าหู้ครับเต้าหู้นึ่งเต้าหู้นึ่ง
อืมอะไรนะ
ถ้าแต่ละเสาร์นี่เราลงเยอะไหมครับ
จะหมดแล้วครับจะหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ก็ประมาณสิบสองถึงสิบห้ากิโลค่ะ
ครับผมอ่า
สามชิ้นนี่สามชิ้นลูก
ไม่ทันนะคะ
อือหือสูบไม่ทัน
ทางมาลูก
จะไหม
<laughs> อันนี้ถ่านเราเติมบ่อยไหมครับตัวเนี้ย
ขอสองแผงเติมทีครับ
ครับ โอ้ดูนะฮะหมักได้
เอ่อครับผม
หอมมากครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วม
สามวันครับหมักแล้วใส่ฟิตสามวันมันคนต้องหมัก
ครับ หมักแล้วก็
เดินตลาดของเรานะครับแล้วก็มาร่วม
ใส่ถุงฟิตไว้สามวัน
ครับใส่กล่องแล้วฟิตไว้สามวัน
กิจกรรมวันในวันครบ
ครับ
มันจะได้เข้าเนื้อครับ
รอบแปดปีนะครับ
อ๋อครับผมนี่นะฮะ
เราเดินทางมา
มันจะได้นุ่ม
แสดงว่า
ครบรอบแปดปี
มันจะได้นุ่ม
เพราะว่า
ในวันเสาร์ที่สองพฤษภานะครับ
เราจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะขายวันไหนเนาะเราก็เริ่มหมักไว้นะฮะ
ครับ
แต่วันนี้วัน
ใส่กล่องแล้วก็ฟิตไว้ในตู้เย็นสามวัน
ตรงวันที่หกมันไม่ตรงกับวันเสาร์นะครับ เป็นเสาร์ตรงที่หกก็เป็นแปดปี
ไม่งั้นมันจะไม่เข้าเนื้อจะไม่นิ่ม
ครับ
สี่วัน แปดปีสี่วันนะครับ
ก็คือหมูย่างเตาถ่านนะคะจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ
เพราะเราเปิดวันเสาร์ที่สอง
มันหอมนิ่ม
พฤษภาห้าแปด
ครับมันจะหอมแล้วนิ่มนะฮะ นี่สูตรนี้
นี่
ได้มายังไงครับสูตรนี้
เลือกเลยลูกเลือกเลย
คุณหลานคุณหลาน
ชิ้นนะครับหนึ่งใบ
อ๋อครับผมนี่
จะหมดแล้วครับเร็วๆขนมอันนี้น้ำเต้าหู้นะครับเนี่ยเขาให้มา
คนนี้ใช่ไหมเป็นเจ้าของสูตร ครับผม อ่า ของอร่อยนะครับผมตลาดจีนชากเง้วนะฮะ
ผู้ค้าที่เขาขายน้ำเต้าหู้ให้มา
ครับ
ให้มาร่วมกิจกรรม
เสาร์หน้าต้องขยายเตาไหมครับ
ก็เนี่ยสินค้าที่เขาขายแล้วเขา
ก็เรื่อยๆครับแค่นี้
<laughs> แต่ว่า
มอบให้
แหละครับ
เราไปแบบเรื่อยๆเนาะ
ให้มา
ครับสบาย
สบายๆนะครับ
ท่าน
เรื่อยๆ
อ่า
เลือก อ่าเลือกเลยครับหนูจะเอาอะไรลูกเร็วใกล้จะหมดแล้ว
ลูกค้ามายืนรอจะได้มีสีสันนะฮะทางหน้าร้าน
เราไม่เพิ่มอะครับ
ครับ
เอาทำเท่าที่ไหว
อ่านี่มีเกมด้วย
ใช่ที่ไหว
ครับผม
มี
เพราะมันรีบไม่ได้
ทำอะไรเขาก็มามามอบให้
ครับ ของพวกนี้ต้องใจเย็นนะอยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะครับ
ครับ มันต้องใช้ไฟปานกลาง
ได้ได้ครับได้ครับ
ครับ นี่
เรายืนอยู่หน้าเตานี่หอมมากนะคะ
ครับขอบคุณหนึ่งชิ้นครับหนึ่งใบหนึ่งชิ้น
ใช่ครับ บรรยากาศ
ก็ท่านไปซื้อสินค้าเขาก็ให้สมนาคุณมาให้คูปอง
ที่ตลาดจีนชากเง้วนะฮะแดดร่มลมตกนะครับผม มาเดิน
สามโมง
มาเนาะ
เล่น
เย็นถึงสามทุ่มครับ
มาแล้วก็มาแลกนี่ก็เป็นสินค้าของผู้ค้าทั้งหมด
สามโมงเย็นถึงสามทุ่มนะ
ครับ
ตรงโน้นลูกสองใบ
ครับผม
เผือกก็อร่อยนะเผือก
อ่าครับมีโอ้โหร้านค้าที่นี่มีเยอะมากครับ
เยอะครับ
ครับผมเรียกได้ว่า
อ่ามี
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็น่ารักอัธยาศัยดีนะฮะ ครับผมของกินก็ราคาไม่แพงนะฮะราคา
นี่อะไรอ่ะต้มอะไรต้มเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่านักท่องเที่ยวราคาชาวบ้านมาเดินเล่นมาซื้อกินได้นะครับ
ผักดองผักดองนะครับ เลือกเลยลูกเอาอะไร
ข้างบนยิ่งอร่อยนู่นนะกว่าจะ
ทางนี้ทางนี้หนึ่งใบทางนี้
ตรงนู้นนะยิ่งอร่อย
ครับผมก็ยัง
กว่าจะเดินสุดตลาดนะคะ
อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้นะครับ
เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆคูปอง
เต้าหู้เขาให้มา
คูปองหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งร้านนะคะ
เต้าหู้นมสด
ครับผม
ขั้นต่ำคนหนึ่งต้องซื้อหนึ่งร้อย
นมสด
มีพี่คนหนึ่งซื้อไปแล้วสิบห้าใบ
อะไรครับอ่า
ครับเฉพาะ
นะคะ
ของสดๆครับเนี่ยเขาปรุงแล้วก็
วันนี้นะครับทุกคน
เพราะวันนี้วันเดียว
มาให้
ครบรอบแปดปีนะฮะ
นะคะ รอบแปดปี
นี่ครับ
แต่ก็คือของกินจะมีอย่างนี้คือ
หนึ่งใบนี่ครับเลือกเลยครับท่าน
ทุกเสา
เหลือจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
นี่ครับ
เออ
ชุดละ
ถามฉลาม
หกสิบบาท
ไปสามอัน อ่า ครับ ของที่ระลึกเหล่านี้นะครับของสมคุณเหล่านี้เนี่ยร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยได้มอบมาให้นะครับมาร่วมสนุก เพื่อตอบ สมนาคุณกับนักท่องเที่ยวนะครับที่มา เที่ยวในวันครบรอบแปดปีของตลาดจีนนะครับ
ถ้าขายที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
เลือกเลยครับเลือกเลย
ตั้งแต่ตลาดเปิดเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
หนึ่งใบมีอยู่แค่นี้แล้ว
ครับ ก็ตลาดที่นี่ก็วันนี้นะครบรอบแปดปีนะครับ
ครับ ถ้าสองใบท่านไปฝั่งโน้นครับสองใบแรกฝั่ง
เพราะบ้านอยู่ที่นี่
เอาบ้านอยู่ที่นี่เลยนะครับ
โน้น
ครับผม
เออเลือกเลยลูกเลือกเลย
อ่าเนี่ยฮะ
อ่ะของเจ๊ร้อยเงี้ยของพี่
ตัวทีเด็ดเขานะครับ
เอาอะไรลูกไอ้นี่มา
ตัวนี้นะครับนี่
ชิ้นเอาสาม
ตัวนี้ก็
ได้เลยค่ะ
ชิ้น
ทำเองเลยไหมครับ ตัวนี้
เนี่ยคูปองไหน
ใช่ค่ะทำเอง
ทำเองเลยนะครับ
อ่าไปเลยลูก สามชิ้น อ่ะเอาไปให้ไปเลย
นี่ นี่ครับผม
เรื่องงานเนี่ย ครับ เลือกเลย
กิโลหกสิบค่ะ
ขีดละหกสิบบาทตอนนี้นะฮะ ลูกค้ามาสั่งไว้ เข้ามารับก็ได้นะครับ
โน่นสิบห้าใบครับสิบห้าใบเสื้อ
เอาสาม
กี่เพ้าอะชุดกี่เพ้าอะครับสิบห้าใบ เหลือหมดแล้วครับเหลือน้อยแล้วครับ มาด้วยกันไหม นึกว่ามาด้วยกันสองใบด้วย
นี่ครับ นี่นะย่างขึ้นมานี้ไม่ต้องมาวางนะฮะ
อ๋อ
อันนี้เอามาไว้เฉยๆนะครับ
อ๋อท่านไปซื้อสินค้าแล้ว
<laughs> เพราะว่ามาวางไว้ตัวนี้ก็ลูกค้าก็สั่งแล้วนะฮะ
ยี่สิบใบจ้ะ สิบห้าใบ ชุดนะคะกี่เพ้า
เดี๋ยวร้อยแปดสิบ
เลยนะคะสิบห้าใบ
เอาคูปองมาแลก
อันนี้ยี่สิบใบ
ท่าน
แต่คูปองหมดแล้วนะคะ
แลกเนี่ยเนี่ยท่านไปหาอะไรกินได้
คูปองเขาให้ร้านละกี่ใบครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่เรทของร้านค่ะถ้าร้านใหญ่หน่อยก็จะได้คูปองเยอะหน่อย
ใบเดียว อ่ะตรงนี้คะใครอยากจะทานอะไรไปนั่งทานที่ร้านนะคะแลกตรงนี้ไปได้เลยนะคะ
อ๋อครับ
เป็นเงินไม่ได้ค่ะให้ไปนั่งทาน
เนี่ยเนี่ยแลกใบนี้ไป
จะเอาไหมคะ
อันนี้ต้องย่างไฟอ่อนๆนะฮะใจเย็นๆนะครับทุกคน
ครับ ใจเย็นๆไฟแรงก็ใหม่
ครับ เพราะว่าลูกค้าเท่าที่ผมสังเกตดูเขาก็ไม่ได้รีบนะฮะเขาก็สั่งไว้
ครับสั่งไว้แล้วเดิน
จ่ายตังค์ไว้เดี๋ยวเขาเดินมารับ
ครับ
นะครับ
คือ ต้องบอกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่นะคะ เป็นไปได้มัดจำไว้ค่ะ
<laughs>
มัดจำเงินไว้
ทุกร้านเลยใช่ไหม
ทุกร้านเลยครับ
ครับ
เพื่อแก้ปัญหาการที่จะไม่ได้ของค่ะ
ครับ
คือของหมดเร็วมาก ไม่ใช่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเตรียมมาน้อยนะคะ
ก็เตรียมมาเยอะ
คือคนเดินเยอะมากค่ะ
เยอะครับคนก็เยอะ
ใช่ถ้าเราอยากทานร้านไหนจริงๆอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่รอไม่รอก็ได้ค่ะแต่คือ
ครับ
ค่ะหรือมีสองใบนะคะมาสองคนเอาไปสองใบเลยนะคะที่จะได้ไปใช่เอาบัตรมาแลก
จ่ายตังค์ไว้แล้วค่อยกลับมารับ
เอาคูปองมาแลก พี่จะไปนั่งกินที่ร้านไหม กินร้านไหมคะเอาแรกตรงนี้เลย
อันนี้แหละเขาบอกว่า
อันนี้สองใบจ้ะ
กล่องนี้เท่าไหร่ครับ
กล่องนี้สามขีดร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนี่ครับผม
ต้องดูนะคะว่าคูปองสำหรับร้านไหนอะค่ะ อาหารนะ
ต้องขอโทษทีกิจกับ
นี่ครับ
มันเหลือสองสองชิ้นนะสองชิ้นเยอะเลย
มาดูแม่ค้าสาวสวยนะฮะ
สองใบสองใบสองใบท่านไปแลกได้เลย
ย่างคอหมูย่างนะครับ นี่
เออไม่ไม่ใช่นี่ของของหนึ่งชิ้นเราแลกหมดแล้ว แต่ว่าท่านเอาไอ้นี่ได้ไปแลกได้
โอ้เนี่ยฮะ
น้องอีกใบหนึ่งท่านท่านเลือก ท่านจะใบไหนก็ได้ เอ่อท่านต้องดูร้านว่าท่านจะไปกินร้านไหนคือร้านเนี่ยเขาสมนาคุณมาให้
ตัวนี้เราใช้เป็นส่วนไหนครับตัวนี้
คอสันคอครับ
อ่า ดูร้านไหนท่านก็เอานี่ไปแลกล่ะ
สันคอนะฮะ
อ่ากระเพาะปลาได้เลยไปไปแลกเลยนะครับ ผมก็จำไม่ได้
กล่องหนึ่งนะคะ
อยู่ตรงไหน น้องกระเพาะจิ๋มจิ๋มกระเพาะปลาอยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนอยู่ทางก่อนจะถึงซุ้มประตูครับ
อ่าครับผมนี่นะน้องทำเป็นทุกอย่างนะครับ
ย่างรอคุณลุงนะคะ
ครับผม ย่างรอคุณลุงนะฮะ
เจ๊จอดอยู่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ลงไปข้างล่างเลยนะคะข้ามถนนไปนะคะไหม
ประตูนี้ลูกประตูนี้
เพราะว่าหนึ่งอะมันหมดไปแล้ว
กี่ใบลูกกี่ใบเรามีบิน ตรงนี้ ไหนอะยังมีอยู่คิด